นี่มันก็จับได้แล้วทางปลายอ่ะทางกกก็ยัง
จับได้แล้วเอาต้องทดสอบทดสอบก่อน ก็เลยถ้าอย่างงี้เพิ่นห้องว่าเป็นเพียงนะ
กินเหนียว
อีเหนียวอ๋อเป็น
ไม่เหนียว
กินเลย เอาเลย
กินเลย
ปูแดงซีมค่ะ
เอาห้องปลาเลย
อีเหนียว
<laughs> ลองซีมลองซีม
อีเหนียว
เออ
อ้าย
เหนียว
เหนียว
ยัง
แท้เลย
แท้ๆต้องลองกินต้องลองกิน
บ่ยังบ่ค่อยเหนียวอีเหนียว
มันยังบ่พอเหนียว
แซ่บบ่
นั่นไง อ๋อ
<laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่
ติด เออกำลังดีอ่ะ อย่างนี้แหละให้มันมาติดเหงือกดี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาลองดู
ถ้าผู้น้อยติดคอตายพ่อมา
มาลุงตักมา
อ๋อ อ่อน
อีเหนียว อีเหนียว
ๆอีเหนียว
กินได้แล้วกำลังดีอ่ะ
เปิดกินบ่ได้ <laughs> เอาไว้ก่อนเดี๋ยว
เออ เอ๊ะล้างมือก็ไม่หาน้ำล้างกันนะ
อ่อน
เหนียว เอ็ดน้ำอ้อยแบบควร